สวัสดีค่ะ มาค่ะ มากิน ส้มโอจากสวนเนาะ ส้มโอขาวใหญ่อัมพวาเนาะค่ะ มีบักองุ่นดอง บักทัน ส้มโอหวานหวาน นั่งกินอยู่สวนเนาะ น้องฟีน่าก็งอแง มาแซ่บแซ่บนำกันเด้อค่ะ ช่วงบ่ายบ่ายเนาะ เวียนหัว อยากกินส้มส้ม องุ่นก็ส้มส้มดีอยู่ดอก ฝนตกแต่เช้าเช้าพู้นเด้อค่ะ หาก็เริ่มสิมีแดดหน่อยหนึ่ง บักส้มโอหวานหวาน หวานคักหวานแหน่อีหลี แสงทางนอกดีดี แต่ว่าไปนั่งตากแดดบ่ไหว <laughs> ส้มคักเด้อค่ะบักองุ่น
เฮ้ยน้องหมาสบายไหม พ่อดูสิน้องหมาสบายไหม
มี อั่น พี่เพิ่นมาแนะนำเนาะว่าลองกินแบบบ่เว้าเมิงเมิงว่าติ ลองเงียบเงียบเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ห่ามัน อั่น เป็นตาเมิง ส้มโอหน่วยหนึ่ง บักทันมันขมเนาะ เนื้อมันเป็นหยังคือเป็นขมขม ฝนมาอีกละ ฝนตกริน ส้มโอหวาน องุ่นส้มแรง บักทันขมหลาย ไผเข้ามาเบิ่งคลิปก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามนำแหน่เด้อค่ะเด้อ กินช่วงบ่ายบ่ายแก้ง่วงเนาะค่ะ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามกันนำแหน่เด้อค่ะเด้อ ไปแล้วเด้อค่ะ บ๊ายบาย